เพื่อนๆครับ บางคน ถอดใจท้อแล้วนะครับ บางคนตั้งค่าในสตรีมได้แล้ว ต้องมานั่งดูโฆษณาให้เข้าในคลิปตัวเอง เป็นไปได้ไหมเพื่อนๆ บางคน โฆษณาในสตรีมนี่เข้าน้อย แต่บางคนไม่เข้าเลย มันเป็นไปได้ไหมนะครับ อันนี้แหละคือมันเป็นที่มาตั้งแต่วันจะเป็นวันที่ 5 มกราคมในปีหน้านี้ ที่ระบบของ Facebook ในโฆษณาในสตรีมนะ เขาจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ต่อไปเขาจะอิงจากยอดคนดูโฆษณามันถึงจะเข้า นะครับ อันนี้แหละคือมันเป็นที่มาที่เขากำลังปรับระบบการยิง ad โฆษณาให้เรา เอาง่ายๆคือโฆษณามันแพงขึ้น เหรียญเราได้เยอะขึ้น แสดงว่า เราก็ต้องทำไปคู่ๆกัน แสดงว่าเราก็ต้องทำคลิป ให้มีคุณภาพมากขึ้น ถูกต้องไหม เราถึงจะได้โฆษณาเขา แต่ถ้าเราลงคลิปอะไรไปมั่วๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ เราก็ไม่ได้โฆษณาถูกต้องไหม ไม่ใช่ว่าเขากำหนดบอกว่า 15 วินาทีเป็นต้นไปลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ นะครับ ใช่เราลงได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้เหรียญ นะครับ เราลองมาทบทวนใหม่ว่า เขาจะประกาศใช้แล้วนะ เนี่ยฉันดูคลิปแล้วก็ยังไม่เห็นปกติเห็น แต่วันนี้ทำไมไม่เห็น ดู account คนอื่นแล้วก็จะไม่เห็น เอาของเพื่อนของแฟนของพี่น้องมาดูแล้ว มันก็ไม่เจอ มันก็ไม่เห็น มันก็ไม่ขึ้น แล้วมีรูปสีเหลือง กั้นกลางโฆษณา พอผ่านไปมันก็ไม่ขึ้น มันเป็นแบบไหนนะครับ คือผมอธิบายเลยว่า คือโฆษณามันก็จะเข้าในเนี้ย นะครับ ในคลิปเราเนี่ยนะครับ คือเอาง่ายๆคือต่อไปเขาจะเน้นเนื้อหา เนื้อหาเป็นหลักเราทำเกี่ยวกับอะไรเนื้อหาเรา อย่างเช่นสายให้ความรู้สายกินสายฮาสายตลกเนี่ย นะครับ สมมุติว่าได้ยอดวิวเยอะ แต่ในโฆษณานั้นไม่ทำเหรียญให้เราก็เป็นได้ นะครับ สมมติว่ายอดวิวน้อย แต่โฆษณามันเข้าแพง นะครับ อาจจะมีเนื้อหาใจความสำคัญ แต่คนดูน้อย แต่เนื้อหาการยิงโฆษณา โฆษณานี้อาจจะแพง อาจจะเป็นเหรียญที่สูงก็ได้ นะครับ ฉะนั้นแล้ว คือผมเลยบอกว่าอย่างนี้แหละนะครับ ถ้าโฆษณามันแพง เราก็ต้องทำคลิปให้มีคุณภาพเพื่อนๆ จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะลงอะไรก็ลงจะถ่ายอะไรก็ถ่ายนะ อันนี้แหละคือมันเป็นเนื้อหาแบบว่า มันจะเป็นเนื้อหาแบบว่าเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เอง คือมันเป็นอย่างนี้นะ ที่เพื่อนๆเห็นกันบอกว่าทำเนื้อหาที่มันไม่ได้สร้างสรรค์เองเนี่ยที่ติดเหลืองเนี่ย นะครับ ติดเหลืองในกรณีคือนี้คือยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ก็มี ติดเหลืองที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว นะก็มี เห็นไหมครับ ในกรณีนี้คือผมจะพูดคือสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ติดเหลือง เนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เอง นะครับ คืออะไรครับหนึ่งละสมมติว่าเราลงคลิปสั้นนะ ไม่ใช่ครับ ลงคลิปยาว แต่มันเวลานาทีมันสั้น สมมติว่าวันนี้ถ่ายไป1นาที นะครับ เย็นถ่ายไป1นาทีพรุ่งนี้ถ่ายไป1นาที แต่มันไม่มีเนื้อหานะ เพื่อนๆนึกภาพออกไหม พอมันไม่มีเนื้อหาคือมันจะสะสมในตรงนั้น สะสม ในโพสต์เรา ในวิดีโอเราในเพจเรานี่แหละ พอสะสมไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย คือ Facebook ประมวลผลแล้วว่า ทุก 5 วันใช่ไหมหรือ 7 วันนี่แหละเขาประมวลผลว่า โฆษณามันเข้าน้อยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย แต่ยอดเข้าถึงมันเยอะ พอลงไปซ้ำๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเนื้อหามันไม่มีเนื้อหา มันเลยตีความหมายไปว่า เนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองนะ มันไม่ได้แปลว่าเราลงคลิปวันนี้ปุ๊บเขาจะแจ้งเตือนมาเลยบอกว่า เนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองคือมันไม่ใช่นะ คือมันจะสะสมไปก่อน ทำยังไงล่ะ ถ้าสมมุติ เราลงสลับกันนะ เอาคลิปนี้3นาที คลิปนี้5นาที คลิปนี้10นาที คลิปนี้1นาที มันไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมติว่า1นาที1 1 1 1คือโอเคละถ้าพูดมีเรื่องเล่ามีเรื่องราวอ่ะโอเค คนฟังถ้าเข้าใจโอเค1นาที2นาที3นาทีเนี่ยโอเค นะครับ แต่ถ้าลงแล้วถ่ายอะไรมั่วซั่วไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เลยนะ นี่แหละคือมันเป็นที่มาเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ที่ว่าที่บอกว่าเนื้อหาไม่ได้สร้างสรรค์เองเนี่ย นะครับ คือว่าเราลงซ้ำๆไปซ้ำๆไปมัน1นาทีหนึ่งมันสะสมไปงั้นแหละ พอมันสะสมไปปุ๊บเนี่ยโอเคฉันประมวลผลว่าคุณไม่ผ่านอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆ และอีกอย่างหนึ่งกลุ่มเป้าหมายเรา กลุ่มเป้าหมายที่เราทำนะ สมมติว่าสายให้ความรู้เนี่ย นะครับ คือนายกไปดูแล้วดูในคลิปนะโฆษณาไม่เข้า แต่นายขอไปดูแล้วโฆษณามันเข้าสมมุตินะครับ มันก็เข้านะมันไม่ได้แปลว่าคนดูเนี่ยโฆษณามันจะเข้าหมด นะครับ คือเขาเรียกกลุ่มเป้าหมายเป็นหลัก กลุ่มเป้าหมายในที่นี้ว่าคือผู้ติดตามเรานี่แหละ นะครับ นอกเหนือจากผู้ติดตามเราคือบุคคลอื่นแชร์ไปใช่ไหมก็จะเห็นเรา นะครับ ไม่ได้แปลว่าขึ้นหมด เพียงแต่ว่าคือเขาจะเลือกกลุ่มเป้าหมายอะ สมมุติโอเคละ account ตัวนี้เคยโฆษณาเข้ามันก็จะเข้านะ สมมุติ account นายกนายขอนี่คือไม่เคยเข้ามันก็ไม่เข้านะ สมมติ account นางงอนางขอนี่คือเข้า มันก็จะเข้าเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะระบบเขาสุ่มมาแล้วว่าเอาบุคคลนี่แหละอายุเพศอายุวัยอายุเท่าไหร่ประมาณนี้ มันก็จะสุ่มมา คือการยิง ad โฆษณาของเขาเนี่ยมันแพง ฉะนั้นแล้วคือเราจะได้โฆษณามันแพงใช่ไหม และตอนนี้ โฆษณามันจะเข้าเนี่ยเขาก็เลือกดูคลิปว่าคลิปเรามีคุณภาพไหมมันมีเนื้อหาไหมประมาณนี้ มันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ ถ้าเราอยากได้โฆษณาเขาที่สูง ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องกลับมาดูที่คลิปเราว่าคลิปเรามีคุณภาพที่เหมาะสมเพียงใด เราต้องคิดวิเคราะห์สำหรับเราว่า คลิปฉันน่าจะไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละ เหมือนกับเราทำคลิปอยากได้เหรียญทุกวันน่ะ หรือ ทุกสิ้นเดือนวันที่28เนี่ยเราประมวลผลแล้วว่าเธอได้เหรียญเท่าไหร่เธอได้เหรียญเท่าไหร่กี่เหรียญเนี่ย แล้วทำไมได้น้อยจังเราต้องกลับมาดูถ้าเราอยากได้เยอะเราก็ต้องขยันเยอะ แต่ถ้าเราอยากได้น้อยอยู่ประมาณนี้เธอก็อยู่ประมาณนี้ทำประมาณนี้แต่เธออยากได้เหรียญเยอะๆในคลิปนั้นเธอก็ต้อง คิดวิเคราะห์คอนเทนต์ออกมาให้มันเหมาะสมกับที่คนดูแล้วก็ เขาจะยิงแอดโฆษณาให้เรามันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้แปลว่าโฆษณามันไม่เข้านะมันเข้ามันขึ้นอยู่กับเนื้อหาเข้ามากเข้าน้อยแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ